เอ้า ทำไมฉันเอาแตงกวาไปให้เขาอะแล้วอยู่ดีๆเราก็ได้สูตร Summer Sun มาเลยอะ อะไรวะ อยู่ดีๆก็ให้สูตรฉันเฉย พ่วง อ่ะ เอาไปกิน ทำไมอยู่ดีเขาให้สูตรฉันเฉยเลยอะวันนี้ลองมาเดินป่าตอนเช้าๆนะคะ เจอคนมาอยู่แถวนี้เต็มเลยอะ เฮ้ย มาทำอะไรกันแถวนี้อ่ะ เอาแตงกวาไปกินไหม คุณหมอมาทำอะไรแถวนี้อะ อ๋อ คลินิกปิด อ๋อ มาหา เอิร์บนะคะ งั้นคุณหมอเอานี่ไหม อ๋อ ดีเลยใช่ไหม คุณหมอเอาไปทำอย่างอื่นได้ แล้วพี่สาวที่อยู่ตรงนี้ไปไหนวะ เอานี่ไง สวัสดี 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 นาย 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 เราเอาแตงกวาให้ ตอนนี้ทาน่าก็จะแจกแตงกวาทุกคนนะคะ เพราะว่ามีแตงกวาเยอะ ศิลปินก็ต้องชอบดอกไม้ดิ เอาไป ถอยไป เราจะโยนแตงกวา นี่ แบนดอนนายได้เป็นสักขีพยานในการเห็นกัปปะกับฉันแล้วนะ นายห้ามเอาไปบอกใครในหมู่บ้านนะ แบนดอน เรื่องนี้เป็นแค่เป็นความลับระหว่างเรา นายแล้วก็คุณกัปปะเท่านั้น ห้ามเอาไปบอกคนอื่น เดี๋ยวเขาแตกตื่นกันว่าอีธาน่าเลี้ยงกัปปะไว้ในหมู่บ้าน <laughs> นั่นไม่ใช่กัปปะธรรมดานะคะ กัปปะหนุ่ม สุดหล่อ เดี๋ยวไปต้มไข่ก่อน นี้จริงๆเราจะมาต้มไข่แล้วก็มาเก็บแร่เพิ่มนะคะ เนื่องจากแร่เริ่มหมดสต็อกแล้ว เอาไปให้คนเยอะ <laughs> ก็งี้ ทุบหน่อยจ้า แปะ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือพอเราสนิทกับชาวเมืองมากขึ้นน่ะ เขาก็จะสอนเราทำอาหารนู่นนี่เนาะ คนแรกที่เราได้สูตรมาเลยคือสูตรแพนเค้กอะไรสักอย่างอ่ะจากดุดเล่ คนที่สองก็รู้สึกจะเป็นแซกที่เมื่อก่อนหน้านี้เราเอาแตงกวาให้เขา แล้วก็คนนี้ก็เป็นซาชาแล้ว ซาชาสอนเราทำคุกกี้ช็อกโกแลต โอ้ น่ารักเชียว ขอบคุณค่ะซาชา เราสนิทกันอีกนิดนึงแล้วใช่ไหม แล้วก็กินไข่ต้มไหมคะ <laughs> มาหาของที่ทะเล รู้สึกทะเลไม่ค่อยมีของเลยอะ ใครมันเก็บไปหมดปะวะ ใครมันเก็บไปหมดหรือเปล่า คุณหมอชอบไอ้พวกหญ้าหลายสีพวกนี้ใช่ไหม ใช่ อ้าว เอาดอกไม้ไป เดี๋ยวตกปลาหน่อยวันนี้แทบไม่ได้หาตังค์เลย เออเราซื้อไอ้นี่แล้วนะแปลงมาแปลงม้า ในที่สุดเราก็จะได้ดูแลม้าเราดีๆสักทีนะคะ เกิดเหตุการณ์กับใครคะเนี่ย ว่าไงทาน่ายังทำงานยังตั้งใจทำงานในฟาร์มอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ เออจะว่าไปคุณหมอเขาบอกว่ามีอะไรจะให้แน่ <laughs> Past trauma is flooding back ความทรงจำอันเลวร้ายในอดีตมัน ไหลท่วมกลับมานะคะ เอ๊ะมีอะไรจะให้หรอ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรจะให้เราเรายินดีพร้อมรับทุกอย่าง ไม่ต้องห่วง ครั้งนี้ไม่เป็นเหมือนครั้งก่อนแน่ ฉันยังโอเคเลย <laughs> ถ้าฉันรับไว้ฉันยังโอเคเลย งั้นไปหาคุณหมอเถอะ หมอมีอะไรจะให้หนูหรอ ฮาน่ากำลังรอ อุ๊ย หมอหัวใจม่วงตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อ๋อ วันนี้จะให้ของที่จะให้มานานแล้วนะ กำลังศึกษายาชนิดใหม่ โอเค แล้วช่วงเนี้ยฉันก็กำลังทำวิจัยเรื่องนี้อยู่ อาจจะไม่ใช่ ยา ซะทีเดียว แต่ว่า already garner คืออะไรวะ แต่ว่าก็ได้ แต่ว่าชาวเมืองเขาก็ชอบกันนะ คืออะไรหรอ แบบ feel แบบยาชูกำลังอะไรอย่างงี้ปะ ก็เลยอยากให้คนชาวบ้านที่นี่เขาก็รู้จักกันด้วย สุดท้ายแล้วก็คือต้องมีหนูทดลอง ดิฉันเองค่ะ it's me doctor it's me ในเมื่อเธอเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดตั้งแต่หัววันจนถึงท้ายวันเนี่ย ก็เลยคิดว่าจะขอร้องเธอสักหน่อย ได้เลยคุณหมอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันเรียกว่า negative ionization therapy พอใช้แล้วเนี่ย ควรจะรู้สึก relaxing ก็คือรู้สึกแบบผ่อนคลายนะคะ หรอ พอเวลาเราถูกnegative ion เนี่ย their mental state become calmer จะทำให้จิตใจสงบขึ้น สามารถ relax ได้ง่ายมากขึ้น อย่างเช่น เวลาเธอเดินแบบเดินเล่นในป่าอย่างเงี้ย เธอก็รู้สึกสดชื่นใช่ปะล่ะ มันก็เพราะว่า พื้นที่ป่าค่ะโดยรอบเนี่ยมันสร้าง multitude of negative ions อ๋อเหรอ เออ เห็นเธอดีใจก็โอเค อืม Optimal route to wellness ใช่ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ คือหมออะนางบอกว่านางเริ่มคิดแล้วว่าหนทางที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้เราแข็งแรงก็คือการใช้ชีวิตอยู่อย่างแบบมองโลกในแง่ดี อาจจะไม่ใช่ดีจนเกินไปแต่ก็แบบไม่เครียดอะทำให้ตัวเองเครียดน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีคนอย่างลิเลียอยู่แหละที่เกิดมาก็เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วขี้โรคนะคะ ที่ฉันยังทำงานวิจัยต่อไปก็เพื่อคนอย่างลิเลียนี่แหละที่แบบเกิดมาก็ร่างกายไม่แข็งแรงเนาะ โอ้ยคุณหมอมี motivation แรงกล้าสุดๆ เออใช่ฉันน่ะ รู้สึกประทับใจหมอมากเลยที่แบบหมอแคร์คนไข้มากๆอ่ะ ไม่หรอก ฉันก็ทำตามหน้าที่แหละหน้าที่ของหมออะเนาะ แต่ได้ยินเธอพูดแบบนั้น อืมก็จริงโต ยิ่งอายุแบบนี้แล้วอ่ะหาคนที่ชมแบบตรงๆซื่อๆอย่างเงี้ยยาก แทบไม่ค่อยได้ยินแล้วหมอมีกำลังใจต่อไปนะคะคุณหมอเป็น <laughs> คุณหมอหนึ่งเดียวของหมู่บ้าน ได้ยินเธอพูดมันออกมาดังๆแบบนี้เราก็แบบเขินอยู่เหมือนกันแต่ยังไงก็ขอบคุณนะ หมอน่ารักว่ะ คืออะไรหมอจะให้หนูกินอันนี้หรอมันคืออะไรอ่ะ เก็บก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปวางทิ้งไว้ที่ไหน การศึกษาเรื่องยาเนี่ยมัน inspirational อ่ะ สำหรับหมอละมั้ง <laughs> not for me เอ้าเฮ้ยติดติดกันอย่างนี้เลยเหรอหรืออันนี้จะเป็นเหตุการณ์ของเอลลี่วะ มีอะไรเหรอท่าน่าเธอไม่สบายเหรอ น่าจะเป็นเหตุการณ์ของเอลลี่ อุ๊ยใช่จริงด้วย เธอมาหาฉันเหรอ อุ๊ยทาน่าเธอใจดีจังเลย ตอนนี้ยังไม่มีคนไข้ ฉันอยู่คุยด้วยได้สักประเดี๋ยวแหละ อุ๊ยเจ็บเจ็บปวดท้องมาอุ๊ย เจ็บ พูดถึงคนไข้คนไข้ก็มาเจ็บเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ๊ยบอกหมอทีเรียกหมอทีได้ค่ะคุณหมอคะรีบมาเร็ว เจ็บไปกินอะไรมาปวดท้องปะเนี่ย แล้วคุณหมอคะอันนี้คือยาของเจฟค่ะ โอเคขอบคุณมาก เดี๋ยวก่อนนะเอลลี่อันนี้ไม่ใช่ที่ผม เขียนสั่งยาไปนี่ โอ้จริงด้วยค่ะขอโทษนะคะเดี๋ยวรีบไปเอายาที่ถูกต้องมาเดี๋ยวนี้เลย โอ้ยน้องทำหน้าที่ผิดพลาด ผมจะเป็นอะไรไหมครับเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ขอโทษด้วยนะคะคุณหมอ รอบนี้ผมเห็นก่อนที่จะเอาให้คนไข้แต่ว่าหลังจากนี้ก็เลยไม่เป็นไรแต่ว่าหลังจากนี้ก็ช่วยระวังหน่อยนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ก็ กินให้ครบทุกวันห้ามขาดเลยนะครับ เจฟ ขอบคุณมากครับคุณหมอ ถ้าเกิดเรียบร้อยแล้วผมจะได้กลับร้านแล้ว ปวดท้องมั้งเนี่ยเจฟ ไปกินอะไรมาเจฟเอ้ย เอ้ย ฉันทำพลาดอีกแล้วอ่ะ ฉันนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆเลยเนี่ย ฉันเหมาะสมจะเป็นพยาบาลแล้วจริงๆหรอ เฮ้ย ผิดแค่รอบเดียวเอง อย่าเพิ่งเสียกำลังใจเลย เอลลี่ นั่นสินะทาน่า ถ้าเกิดล้มครั้งเดียวแล้วแบบ ไม่สู้อ่ะ ไม่ลุกขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย ยอมแพ้ไปเลย ฉันก็คงไม่มีทางทำอะไรได้หรอก ที่ต้องทำตอนนี้ก็คือเปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นการเรียนรู้แทน ต่อไปจะได้ไม่ทำแบบนี้ซ้ำอีก จะได้ไม่ทำผิดซ้ำสองนะคะ ต้องเตือนตัวเองว่าอย่าหยิบยาผิดอีก ฉันจะจดจำวันนี้ไว้ในใจ จะได้ไม่ทำผิดพลาดแบบนี้ทำให้ส่งผลต่อคนไข้อีก ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะทาน่า เอลลี่กับหมอคือแบบทำหน้าที่หนักจริงๆนะ จริง แต่เราซูฮกคนที่เป็นหมอมากเลยนะ คือแบบ เห็นไหมหมอยังชมเอลลี่เลย เอลลี่อ่ะเป็นคนตั้งใจทำงาน ใช่ป่ะหมอเนาะ แบบคือหมออ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าฉลาดอย่างเดียวแล้วจะเรียนได้นะ คือแบบอย่างเราอย่างเงี้ย ถึงเราฉลาดเราเรียนหมอนะ เราก็ไม่เรียนเว้ย แม่งเหนื่อย แต่เงินดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เอาอ่ะ ชาตินี้คงไม่เป็นหมอ ชาติหน้าก็คงไม่เป็นหมอ ชาติที่แล้วก็คงไม่เป็นหมอเหมือนกัน ทาน่าฟาร์มเป็นไงบ้าง หมอหนูเอาของมาให้หมอยังวะ อ๋อยังเลยใช่ไหมโอเค ไปหา บาทจะว่าไปบาทหลวง รู้สึกแบบไม่เจออะไรที่นางชอบเลยอะ คลิปก็ยังแบบมานั่งอื้ออึงอยู่แถวนี้เนาะ คลิปเอาไข่ต้มไปกินไหม จะได้แบบ เลิกอื้ออึง คุณพ่อคาร์เตอร์คะ คุณพ่อคาร์เตอร์เอาปลาไปกินหนูให้ปลาตัวใหญ่เลย คุณพ่อ ช่วยดูแลน้องคลิฟด้วยนะคะ สงสารนะ นางดูแบบอึมทึมซึมกระมือ เฮ้ย อย่าเพิ่งซึมอย่างนั้นสิคลิฟ